มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพรวพราวแสงทองยอมรับคุยกับคนอื่นจริง พร้อมเผยสาเหตุ สำหรับนักร้องหมอลำชื่อดังแพรวพราวแสงทอง ล่าสุดมาเปิดใจอีกครั้งนะคะ กับมรสุมชีวิตอดีตสามีเด็กพร้อมตอบประเด็นถูกสังคมตราหน้าว่าแอบคบคนในวง ในรายการคุยแซ่บโชว์ ย้อนกลับไปจริงๆก่อนจะมีการโพสต์ถึงกันและกัน หลังเวทียังวางแผนเรื่องไปเที่ยวเรื่องใช้ชีวิตมีความสุขด้วยกันอยู่เลย แพรวพราวบอกว่าที่จริงเรื่องราวมันเกิดแล้วก็รับรู้ปัญหา ก่อนหน้าที่เขาจะไลฟ์หนึ่งอาทิตย์ เราได้คุยกันหลังบ้านเรียบร้อย ยืนยันตรงนี้เลย มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับบุคคลที่สาม ที่บอกว่าอยู่ในวงเราไม่ได้มีอะไรเกินเลย หรือไปคบชู้อย่างที่สังคมเขากล่าว ก่อนมีการโพสต์แสดงว่าเรามีปัญหากันในบ้านอยู่แล้ว ก็มีปัญหากัน ครอบครัวมันก็ต้องมีเรื่องราวที่เราน้อยใจ อาจจะไม่เข้าใจกัน พอมาเกิดเรื่องนี้ขึ้น เราก็ได้พูดคุยกันหลังบ้าน ก็บอกไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ แต่อยู่ๆเขาก็โพสต์แล้วก็ไลฟ์ออกมา ก็เลยช็อกเหมือนกัน จริงๆมันไม่ได้มีอะไร ถามว่าคุยกันจริงไหม คุยจริง แต่มันไม่ได้มีอะไรเกินเลย มันน่าจะมีหลายปัจจัยหนึ่งคือเขาใจร้อนด้วย และอาจจะมีคนที่ใส่ข้อมูลอะไรให้เขาไป หนูยืนยันตรงนี้เลย มันไม่มีอะไรจริงๆ ซึ่งหนูก็คุยกับเขา แล้วเขาก็อัดคลิปเสียงไว้ด้วย หนูยืนยันกับเขา หนูไม่ได้มีอะไรกัน ไม่ได้มีอะไรเกินเลยจริงๆ แล้วทำไมถึงเป็นคนนี้ที่เราคุย ทำไมถึงเลือกที่จะคุยกับคนนี้ แพรวพราวบอกว่ามันคุยเรื่องงาน เหมือนเราส่งงานให้เขาไปเคลียร์ตรงนี้ มันรู้สึกว่าเขาเคลียร์งานให้เราได้ ช่วยเราได้ เหมือนเราเป็นผู้หญิงคนเดียวที่บริหารวง พอเราบอกว่าช่วยดูตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อย เขาเหมือนทำงานตรงใจเรา เรียกว่าคุยกับคนนี้ น่าจะได้คำตอบก็ประมาณนั้น แต่มันไม่ได้มีอะไรเกินเลย เราเองไม่ได้คิดจะเอาเขาเข้ามาในครอบครัวทำให้เกิดปัญหา และทำไมอดีตสามีเราเข้าใจผิด มันไม่ได้มีอะไร ความใจร้อนด้วยแหละ และเราก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกัน มันเหมือนกับสาดกันไปสาดกันมา เหมือนเราบอกว่าอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากให้เขาเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้ คือถ้าเราอยู่จุดนี้ถ้าย้อนกลับเราน่าจะมานั่งคุยกันมากกว่า เราน่าจะเยอะกว่านี้ วันนั้นเราโดนข่าวประณามว่าเป็นฝ่ายผิดไปยุ่งกับคนอื่น แพรวพราวบอกว่าไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอน เราไม่ได้คบชู้แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ